เดี๋ยวเอาเสือก
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มื้อเว้นนี่เพิ่นพากันเฮ็ดว่าว อันนี้มาอัปเดตให้เบิ่งเฮ็ดแล้วแล้ว
ลูกกระตาน่ะลูกในกระเป๋ากระตานี่
เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว <laughs> เฮ็ดเป็นอยู่ตัวละเนาะว่าแม่นเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น <laughs> เขาเจ้าหัวกะกู้มันใหม่ๆ เจ้ากู้แล้วมื้อนี้พอดี ได้เดินแลนวาวพอดี ยูโรไม่ไปนะลูกไม่ไปนะ ไม่ลงไปนะ ยับไปอีกยับไปอีก ผู้น่ะแล่นลงทงผู้น่ะ โอ้หัวซักหัวซัก <laughs> ลงแล้วบัดนี้ ลงแล้วลงแล้ว ลมบ่แฮง ลมมันบ่คือลมหน้าหนาว
ไปเบิ่งในครัวได้หยัง จำบ่ได้ดอก ไปรื้อหามันก็ต้องไปรื้อถุงนั้นเด้อ ถุงของกูขาด ว่ากูใส่ถุงไว้แล้ว
ฝนก็สิตกพี่น้อง ฟ้าครึ้ม เบิ่งพุ่นน่ะ ว่าแม่นสิเบิดฝนแล้ว บ่ทันได้เบิดละว่านี่
เบิ่ง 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 ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้ามาฮือๆ อยู่นี่ ถอดก่อน ติดขี้ดินเนาะ บ่อยากแล้ว
ถนนก็สิขาวแล้ว กันดารมาหลายปีแล้ว ถนนสิขาวปีหน้าเนี่ยแล้ว คอนกรีต อุตสวาเนี่ย เชือกมันสั้น
โอ้ย มันมาหาบ่ทันดอกเดี๋ยวนี้ สิมารื้อหาเดี๋ยวนี้ มันบ่หาบ่ได้ดอก
ไปรื้อหาหยัง
ได้เชือก
ไปรื้อหาอยู่ไส
จักว่ามันอยู่ไสดอก มันมีอยู่ แต่มันหาบ่พ้อดอก มันอยู่ไสบุ ตรงหม่อง อันนี้ก็สะเชือกตำตาดแม่ได้ละนี่
โอ้ ไขมันละลายหมดแล้ว
ขึ้นดีบ่ล่ะว่าวอ่ะ
ขึ้นดีอยู่ ลมบ่มี
ลมบ่มี ใส่เบิ่งกันมาตรวจสอบเบิ่งอัน
สวัสดีครับ
สภาพใกล้ๆ
ไก่อ้อน Channel ครับผม ย้อนวัยหน่อย
ใส่เบิ่ง เอามาเบิ่งใกล้ๆ แน่กระดาษว่าเป็นจังใดว่าว ใส่เบิ่ง อันนี้ว่าวหยังนี่
จักเอิ้นว่าวหยัง
ว่าวอีหลุ่มตัวนั้น
บ้านเฮาก็
ว่าวอีหลุ่ม
อีสานก็บ่อีหลุ่มลืม
ว่าวอีหลุ่ม ถ้าว่าวอีขามันสิเป็นกางแขนกางขาออกคือดาวนั่น ติดธนูพร้อม อันนี้มันติดบ่ได้ดอก ว่าวอีขาต้อง
หมดอยู่ประเทศนอก ย้อนวัยหน่อย เล่นกับลูกกับหลาน คิดฮอดบ้านบ่พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะบ้านเฮาอ่ะ จังซี่ล่ะ
บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ
ประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วที่ไม่ได้เล่นเลย
ย้อนยุค
ย้อนยุคมา
สมัยนี้บ่ค่อยมีคนเล่นดอกพี่น้อง มันแบบว่ามัน คือจั่งมันสมัยใหม่ไปเรื่อยเนาะ คนบ่ค่อยเล่นจังซี่นะ บ่คือสมัยแต่ก่อนเนาะ
แต่กี้อยู่บ้านเนาะ ไอ้เกี่ยวข้าวเสร็จ ไปแล่นตามข้าว ขี่เฟียงขี่หยังก็มุดเล่นกันอยู่นั่นล่ะ
นี่ล่ะ ช่วงนี้ล่ะ ช่วงไอ้หน้าหนาวนี่ล่ะ สิเล่นกันแต่เป็นเด็กน้อยสมัยก่อนเนาะ
นี่เชือกมันสั้น
มันต้องใส่เชือกยาวๆ เสือกยาวๆปล่อยสูงๆตรงหน้าหนาวลมแห้งๆหน้าหนาว อันนี้ลมมันยังบ่แห้งปานใดนี่บ่คือหน้าหนาว เทศกาลเล่นว่าวก็คือหน้าหนาวแหละบ้านนอก นอนยามมื้อคืนได้ยินแต่เสียงธนูแหละว่าวอีขา
เออมามา
อันนี้ยาวเลยเหรอพันตัวเองอ่ะ
ไปเบิ่ง
ก็จะเจอ จำได้ว่ามันนี่อันนี้ คุณอ่ะ มึงวะลองดึงไป
เดี๋ยวมาต่อ
โอ้พ่อ
เดี๋ยวจะพา
โคตรดีอ่ะ อุ้ย ที่พอแลนด์เดิม
เอามาหมุนมาปล่อยมา
เอายาวๆเลย
ต่อเชือกก่อนครับพี่น้องครับ เชือกมันสั่น
ยูโรสนุกไหมลูก สนุกไหมครับ ม่วนหลายก็ม่วนหน่อยๆ
มันไปน้ำคะแนนน้ำขอบรั่วสมัยถ้าเขาเป็นน้อยเนี่ย แม่จุฬาไปตอมเนี่ยแม่เบีย ที่เหลืองเหลืองนั่นไปตอมกินดอกเกสรมัน
อ๋อ
สีแดงๆน้อยก็กิน
อัน
ไปคุยก่อน ไปคุย ไปหาผู้รู้ผู้รู้
ส่วนมันมีน้ำน้อยแดงสมัยตะกี้นะบ้านเขาบ้านแก แต่แค่40 กว่าปีที่แล้วผมบอกว่าจนว่าเดี๋ยวนี้จน
มา
40-50 ปีจนเขา60 กว่า70 บ่เนาะ แม่กับเบี้ยมู ปีกเหลืองๆมู เขาเอิ้นอิหยังก่อแม่กับอิหยังก่อเขาแม่กับเบี้ยอิหยังแม่กับเบี้ยอิหยังก่อ แม่เขาเอิ้นตะกี้เขาเอิ้นแม่กับเบี้ยอิหยังก่อเขาตาสมัยตะกี้
เบี้ยตัวแบบไหนตัวน้อยตัวน้อย
ตัวใหญ่ๆน่ะหมูใหญ่ๆน่ะ บ่แม่นกระปุกกระปุกตั้งหากเด้อล่ะ แม่นกระปุกตั้งหาก แม่กระเบี้ยหมูตัวน้อยนะอันนี้เขาเอิ้นอิหยังก่ออิหยังก่อเอิ้นจุฬาจุฬาอิหยังก่อเขาเอิ้น สมัยตั้งเป็นเด็กน้อย มันลืมไปแล้วล่ะ
หลังบ้าน
เมื่อไรกันอยู่ว่าหันเห็นอยู่ ว่าแต่เห็นนี่ล่ะมันมาตอมนี่ล่ะ ดอกไม้เกสรอยู่น้ำบ้านน้ำซองนี่ ไอ้เอียงเขาเอิ้นไอ้เอียงเนาะแมงเอียงเนาะแต่